สวัสดีค่ะ เตยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการรับประทานคอร์สเรานะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทานกันผิดทานกันถูกนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นวิดีโอเลยนะคะ จะได้ทำความเข้าใจกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แก้วเช็คที่ให้ไปนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณสักนะคะ สักร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำลงไปเสร็จปุ๊บนะคะ ก็โปรตีนนะคะ โปรตีนออลแพนนะคะ สามช้อนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย บอดี้คีนะคะ meal replacement ก็แล้วแต่ว่าท่านไหนจะเลือกแบบรสช็อกโกแลต รสกาแฟ หรือรสวานิลานะคะ ก็เทไปให้หมดซองเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้สุดยอดเลยนะคะ คือโปรไบโอติกค่ะ อันนี้คือจุลินทรีย์ดีนะคะ ในลำไส้เราจำเป็นต้องมีจุลินทรีย์ดีให้มากกว่าจุลินทรีย์ไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีจุลินทรีย์ดีเยอะๆเนี่ยก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ เวลาทานอะไรเข้าไปก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีมากๆนะคะ เราจะได้ถ่ายดีจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้นะคะ ตัวนี้หนึ่งซองนะคะ เทลงไปด้วย อันนี้คือจุลินทรีย์ดีนะคะ เพื่อสร้างความสมดุลในลำไส้ อีกตัวหนึ่งนะคะ ซองสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เหมือนสมมติว่าเราเลี้ยงนกอะค่ะ ถ้าเราเลี้ยงนก นกคือจุลินทรีย์ดี อาหารของนกก็คืออาหารของจุลินทรีย์นะคะ เมื่อเรามีจุลินทรีย์ดีแล้วนะคะ เราจำเป็นต้องมีอาหารของจุลินทรีย์เข้าไปให้เขาด้วยนะคะ จุลินทรีย์ดีเนี่ยเขาจะได้อยู่ได้แล้วก็เติบโตในลำไส้เรา เมื่อจุลินทรีย์ดีในลำไส้เราเยอะก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย กินสามมื้อก็ต้องถ่ายสามมื้อนะคะ ไม่งั้นก็จะตกเน่าตกบูดอยู่ในลำไส้เราก็จะทำให้คนส่วนใหญ่จึงทานเยอะนะคะ แล้วก็ทานดึกก็จะเกิดปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้เยอะนะคะ ทุกวันนี้ใส่ทุกอย่างที่บอกลงไปนะคะ โปรตีนนะคะ โปรตีนสามช้อนนะคะ แล้วก็บอดี้คีนะคะ แล้วก็โปรไบโอติกนะคะ และอันนี้ก็คือพรีไบโอติกนะคะ จุลินทรีย์ดีและอาหารของจุลินทรีย์ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะคะ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปให้ได้ประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วปิดฝาตรงนี้สาระสำคัญมากๆเลยนะคะ ฝาเนี่ยเวลาปิดต้องให้ดัง ต้องให้ดังแก๊กแบบนี้นะคะ แล้วจึงจับฝาแล้วจึงเขย่านะคะ เขย่าจนกว่าจะละลายจนละเอียดเนียนทั้งทั้งแก้วนะคะ แล้วค่อยๆเปิดรับประทานนี่ อันนี้คือวิธีการชงเชคนะคะอ่าต่อมานะคะ ก่อนจริงก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะชงเชคเนี่ยตื่นเช้ามานะคะ สิ่งแรกเลยตื่นเช้ามา เราจะต้องทานตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้คืออะไร Chewable Fiber นะคะ Fiber Brain นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นไฟเบอร์แทนอาหารที่เป็นพวกจำพวกผักนะคะ ไฟเบอร์ก็คือช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ก็ตัวของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งบางคนมีนะคะ บางคนมี บางคนไม่มีนะคะ แล้วแต่งบของลูกค้านะคะ บางคนก็จะจะมีตัวนี้ ถ้าจำเป็นจริงๆ คืออยากให้ทุกคนได้รับประทานนะคะ ถ้างบไม่พอเราก็จะอาจจะต้องดึงตัวนี้ออก ตัวนี้คือตัวไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์เม็ดนะคะ เราเรียกว่าไฟเบอร์เม็ด ก็จะมีส่วนใหญ่ทุกคนจะได้รับคนละสองเม็ดนะคะ ตัวนี้ใช้เคี้ยวนะคะ ไม่ใช่กลืนนะ เม็ดใหญ่ขนาดนี้ ใช้เคี้ยวนะคะ หนึ่งเม็ดทานน้ำหนึ่งแก้ว สองเม็ดก็ทานน้ำสองแก้วนะคะ แก้วประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อย่างเงี้ยค่ะ ทานเคี้ยวให้ละเอียดแล้วทานน้ำตามนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวปฏิบัติภารกิจอะไรของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยก็มาเคี้ยวตัวนี้ค่ะ เลซิตินนะคะ เลซิตินเนี่ยเคี้ยวนะคะ ใช้เคี้ยวเอา ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากปฏิบัติภารกิจแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเลซิตินเป็นเม็ดสามเหลี่ยมนะคะ อร่อยมากนะคะ ก็แล้วแต่บางท่านก็จะได้รับสามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด ก็แล้วแต่สภาวะร่างกายนะคะ อ้วนมากอ้วนน้อย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยตีไขมันนะคะ ตัวไขมันที่เกาะตับนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของเอ่อสลายไขมันในตับนะคะ ก็คือทำให้ไขมันที่อยู่ในตับเนี่ย แหลกจนกระทั่งเล็กจนกระทั่งอนูเข้ากันกับน้ำแล้วน้ำจะนำพาออกนะคะ ทำให้ไขมันพอกตับลดลงได้นะคะ ก็คือ เคี้ยวตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ชงเช็คตามที่ได้แนะนำไป ในขณะที่ชงเช็คนะคะ ก็มีตัวอื่นที่ให้รับประทานนะคะเอ่อส่วนส่วนใหญ่หลักๆนะคะ เม็ดๆก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ Double X นะคะ Double X ก็เป็นวิตามินรวมเกลือแร่รวม แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนต์สารสกัดจากพืชผักผลไม้สีเขียวนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสามเม็ดนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะมีสามเม็ดนะคะเนี่ย วิตามินรวม นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยม เป็น เป็นรูปข้าวหลามตัดนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเม็ด วิตามินรวมเกลือแร่รวมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนก็จะเม็ดสีเขียวๆ สารสกัดจากพืชผักและผลไม้สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นพวกนี้ แล้วก็จะเป็นพวกวิตามินซีนะคะ หนึ่งเม็ด ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็วิตามิน บี นะคะ เป็นเจ้าแรกของโลกนะคะ ที่ทำออกมาเป็นสองชั้นนะคะ แต่ละชั้นก็ เอ่อออกฤทธิ์แปดชั่วโมงนะคะ ชั้นหนึ่งสี่ชั่วโมง สองชั้นแปดชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีเม็ดเม็ด อันนี้จะเป็นของเตยเองที่เวลาเตยเตยเอ่อพกเดินทางนะคะ ทุกอย่างก็จะใส่เป็นเซตอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่บ้านเราก็จะใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราเดินทางเราก็จะจัดไปเป็นมื้อๆนะคะ จะใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ ก็คือทานเม็ดใหญ่ก่อนนะคะ คือไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ทานตามด้วยเลซิตินสามเหลี่ยมนะคะ แล้วในขณะที่ดื่ม shake ก็ทานเม็ดเม็ดที่เหลือทั้งหมดนะคะ ไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่สะดวกจะทานทีละทีเดียวทั้งกำเลย ก็ค่อยๆทยอยทีละเม็ดสองเม็ดทานไปเรื่อยๆ พร้อมกับ shake นะคะ เรียกว่าทานพร้อมอาหาร เพราะว่า บอดี้คีหนึ่งซองเนี่ยเอ่อเราได้รับขึ้นทะเบียนไว้เป็น meal replacement นะคะ meal replacement คือสารอาหารทดแทนมื้ออาหารนะคะ สารอาหารทดแทนมื้ออาหารนะคะ เป็นเจ้าแรกและเป็นเจ้าเดียวของโลกนะคะ หนึ่งซองเนี่ยเท่ากับอาหารหนึ่งมื้อสารอาหารครบนะคะ เมื่อผสมกับโปรตีนนะคะ โปรตีนมีกรดอะมิโนครบ ยี่สิบ ชนิด เลยทำให้เราเนี่ยในหนึ่ง shake เนี่ยทำให้เราอิ่มนะคะ ได้ สี่ถึงหก ชั่วโมงทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้แคลอรี่ต่ำมากก็คือแค่ สองร้อยห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะคะ เราดื่มอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมามื้อแรกนะคะ ไม่ว่าจะตื่นกี่โมงก็อันนี้เป็นมื้อแรกนะคะ แล้วหลังจากที่เราดื่ม shake เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยระยะเวลาไปอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงนะคะ ให้ร่างกายเนี่ย เอ่อผ่านกระบวนการหิวบ้างนะคะ ทุกครั้งที่ร่างกายหิวนะคะ เราจะได้ประโยชน์สองอย่างก็คือ เมื่อไหร่ที่ท้องร้องแล้วเริ่มหิวเรื่อยๆนะคะ หนึ่งคือเมื่อเขาหิวนะคะ แต่เราไม่ให้อาหารกับเขาเนี่ย เขาก็จะร่างกายก็จะกลัวอดตาย เขาก็จะเริ่มดึงไขมันที่เป็นแฟตรอบกายของเราออกไปใช้เรื่อยๆ ในขณะที่สองนะ ในที่สองก็คือเมื่อท้องร้องนะคะ เป็นเงื่อนไขเดียวที่ร่างกายจะปล่อย growth hormone หรือเซลล์หนุ่มสาวออกมานะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ไปลองติดตามอ่านหนังสือของเอ่อคุณหมอเอ่อ นะนุนะมุโงะนะคะ ชาวญี่ปุ่น ก็ที่เขียนหนังสือเรื่องเอ่อยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีนะคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสจะส่งเข้าไปให้ต่อนะคะ เป็นหนังสือยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดี ยิ่งอดยิ่งเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอดนะคะ จะทำให้เซลล์หนุ่มสาวออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันจะออกจากร่างกายได้ก็คือเราต้องปล่อยให้ตัวเองหิวนะคะ เป็นกระบวนการสลายไขมันเก่า ดึงไขมันเก่าไปใช้เรื่อยๆ แล้วไขมันร่างกายจำเป็นต้องใช้ไขมันต้องจำเป็นต้องใช้น้ำตาล ถ้าเรางดแป้งหวานมันทอดนะคะ ในคอร์สเนี่ยเราจะแนะนำให้ทุกท่านงดหรือหลีกเลี่ยงแป้งหวานมันทอดนะคะ ของหมักของดอง แล้วก็พวกผงชูรส อะไรที่เป็นโซเดียมสูงนะคะ เพื่อพวกอาหารรสจัดนะคะ ส้มตำยำแซ่บๆอะไรเงี้ยขอไว้ก่อนนะคะ ทานได้นะคะ แต่ว่าการที่เราทานโซเดียมสูงๆเข้าไปเนี่ย เซลล์จะเจ็บปวด เซลล์จะ จะแสบร้อนนะคะ แล้วเขาก็จะต้องการน้ำเยอะ จะทำให้เราตัวบวม ให้สังเกตว่าใครทานมาม่าบ่อยๆ ทานส้มตำบ่อยๆเนี่ย จะเป็นคนที่ข้างล่างใหญ่นะคะ แล้วก็แขนขาจะบวมไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโซเดียมสำคัญ งดแป้งหวานมันทอดผงชูรสและโซเดียม แล้วก็พวกแอลกอฮอล์นะคะ พวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ น้ำดำน้ำสีทุกอย่างพยายามงดก่อนหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ คือไม่ได้ทำให้ให้อะไรจะมันไปขัดขวางกระบวนการเผาผลาญไขมันทำให้การลดไขมันเนี่ยช้าลงนะคะ ถ้าเราอยากจะ ได้ระยะเวลา ลดไขมันเร็วๆนะคะ ให้เวลาตัวเองสัก สี่ถึงหก เดือนนะคะ เมื่อร่างกายดีขึ้นนะคะ เรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เตยเองนะคะ วันนี้อายุ สี่สิบเก้า เต็มไปนานแล้ว ใกล้ๆจะ ห้าสิบ อยู่แล้วนะคะ กับรูปร่างหน้าตาผิวพรรณแบบนี้ที่ ดูเด็กกว่าวัยนะคะ เพราะว่าอายุเซลล์ของเตยเนี่ย ตอนนี้คือสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ น้ำหนักแค่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะคะ อยู่แค่นี้ เอว เอว ยี่สิบสี่ นะคะ สะโพก สามสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นคือสรีระแบบนี้ก็เราได้กลับไปเหมือนวัย ยี่สิบ เลยนะคะ แล้วอายุเซลล์ของเตยก็แค่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เท่านั้นนะคะ มันก็จะทำให้เราดูเด็กกว่าวัย อันนี้คือเป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูและชะลอวัยนะคะ นี่คือการลดไขมันไม่ใช่ลดน้ำหนัก เราไม่สนใจว่าน้ำหนักคุณเท่าไหร่ สนใจว่าร่างกายคุณเนี่ยมีแฟตรอบกายเท่าไหร่ มีไขมันในกระแสเลือดเท่าไหร่ มีไขมันที่เกาะตับอยู่เท่าไหร่ มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่สุขภาพแข็งแรง อายุเซลล์จะต้องเด็กกว่าอายุจริง สิบ ปี กล้ามเนื้อจะต้องสูงกว่าไขมันนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยควรจะ มีกล้ามเนื้อสูงกว่าไขมันอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายควรจะมีกล้ามเนื้อสูงกว่าไขมันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นคือ รูปร่างที่ปลอดภัยนะคะ คุณจะไม่มีวันอ้วน คุณจะไม่มีวัน ป่วยนะคะ ร่างกายแข็งแรง ไขมันช่องท้องเนี่ยไม่ควรอยู่เกินระดับ สาม นะคะ ถ้าใครมีไขมันช่องท้องเกินระดับ สิบห้า ขึ้นไป ก็อันตรายมากที่จะเป็นตับแข็งนะคะ เมื่อตับแข็งแล้วเนี่ยก็จะพัฒนาเป็นมะเร็งตับเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สอง ปีนะคะ เตยมีลูกค้าที่ไขมันช่องท้อง สิบห้า สิบหก เป็นมะเร็งตับไปแล้วนะคะ มะเร็งตับไม่ได้เกิดจากการสูบบุหรี่หรือว่าอะไรนะคะ มะเร็งตับเกิดจากการดื่มเยอะก็มีนะคะ ถ้าใครไม่ดื่มเลยพระก็เป็นก็เป็นมะเร็งเหมือนกันนะคะ จากการที่ทานพวกข้าวพวกแป้งเยอะแล้วก็พวกน้ำตาลเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น คอร์สนี้จะช่วยท่านได้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทำตามคำแนะนำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เวลาตัวเองแค่ สี่ถึงหก เดือนสั้นๆเท่านั้น แล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่นะคะ ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างแข็งแกร่งไม่ใช่แค่แข็งแรงนะคะ เราใช้เวลาต้องใช้เวลา สี่ถึงหก เดือนเพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออีก สามถึงสี่สิบ ปีของเรายังมีความสุข เกิดแก่แล้วก็ตายไปเลยนะคะ ไม่ต้องป่วย ถ้าเราไม่เอาเงินก้อนนี้มาดูแลตัวเองวันนี้นะคะ เราก็ต้องเอาเงินก้อนนี้ เก็บไว้ดูแลตัวเองในยามป่วย ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราเลือกไม่ทันไม่ได้เลยนะคะ เราเลือกอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างมาทางสายยาง เราต้องฉี่ใส่แพมเพิร์ส การรักษาตัวในวันที่เจ็บป่วยเนี่ยมันไม่โอเค มันไม่ happy หรอกค่ะ เอาวันนี้เราแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาดูแลตัวเองให้ให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีกว่านะคะ ผิวพรรณหน้าตาเปล่งปลั่งออร่าแบบนี้ เพราะว่าอะไร เราทานโปรตีนนะคะ เช้าเย็นถึงแล้วก็วิตามินเกลือแร่ให้ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ทาน shake นี้แล้วนะคะ ปล่อยให้ท้องว่าง สี่ถึงหก ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ได้ แปด ชั่วโมงยิ่งดี สิบ ชั่วโมงก็โอเคนะคะ แล้วก็ค่อยทานอาหารมื้อเดียวนั้น หลัง เอ่อ ก่อน หกโมงเย็นนะคะ ก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ ยังไงสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนค่ะ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจนะคะ เป็นกำลังใจให้เอาใจช่วยนะคะ ผ่านพ้นให้ได้สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ